อยู่กับแม่ดา แฟมิลี่นะคะ
ก็มาถึงแล้วนะ
ลุงสร้างไปแอบกินผลไม้นอก
นะขอให้กับผู้ใหญ่ใจดีนะทั้งสามท่านอาอี อัมพรนะคุณรามินนะก็เพื่อน ก็นะเสสั่งผลไม้ของฝากนะลงนะครับผม
บ่แมนความหมายลุงกินแล้วก็ปลูกไปน้ำบ่แมนปลูกแล้วก็กินแล้วก็ปลูกไปน้ำเอาเม็ดมันลงกระถาง
ไม่จะเอาเปลือกไว้กระถางจะบอกว่าใครกินเสร็จแล้วเปลือกไปใส่ต้นไม้เด้อ
ของที่ทางคุณแม่รามินหยงนะครับฝากมาด้วยนะครับ
ของอะไรเนาะเสือ
ผลไม้นอกทั้งนั้นเลยนะคะ ลุงก็ไปแอบกินข้างนอกด้วยนะ
เอาเถอะเลย
เขา
ก็มีของลุงด้วยมีของป้าด้วย
อันนี้น่ะเขารับจากเมืองไทยไปฮ่องกงแล้วฮ่องกงเอามานี่เหรอ
ฮะ
อันนี้น่ะ
ใช่
สินค้าจากประเทศไทยส่งไปที่ฮ่องกงแล้วก็ฮ่องกงเอากลับมาหาเราเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่
เดี๋ยวมีอะไรให้
พูดเรามาขนาด
รู้จักนะสะอาดเช็ดมือเช็ดมือ
แก่
ตักไปเลย
นี่แหละ
แอนกันกอง
แม่กระดาษรุ่นแล้วนะ มันหลักผักกะยาว่ะ
กันกอง
ผักนี่เป็นน้ำจริงแต่ว่ากินอร่อยนะมันเปรี้ยวๆน้ำเลย
แก่หมด
ฮะ
แก่หมดมีคนตัด
ปลาย
ต้องเอาดอกมันมากินกับแซ่บได้
เมื่อกี้ถ่ายคลิปอันนี้นะสั่งไว้
อ่ะเริ่มนะ ต่อต่อต่อ
ให้ลุงก่อนลุงกินอยู่นะ
อ๋อไปจะไปถ่ายลุง
ไม่ใช่หรอกลุงมารับมอบไปแล้วถ่าย
กินอะไรยังไม่หมด
นี่กินอยู่ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องป้าแตน Channel รู้สึกยาวตัวนี้ใส่ทั้งวันตัวนี้มาอีกตัวหนึ่งมันหนาวทุกคน ไม่มีใครหนาวเหมือนป้าแล้วนะคะ ก็นี่เสือบอกว่าเสือมีของฝาก
จาก FC ฮ่องกง
FC ฮ่องกง
คุณแม่รามินคุณแม่รามินหยง
คุณแม่รามินหยงนะคะทุกคนแต่ว่าก็รอลุงลุงก็ไปแอบกินน้อยหนาน้อยโหนงอยู่ลี่กินอยู่คือจังกันใครก็อยากนั่มนี่ล่ะโอ้ยปวดโป้แล้ว
โอ้โหอิ่มเลย ดูปากดูปาก
อิ่มมันย่างออกมาสิบอก
เจ็บปาก
พลึกเนาะไปลี่กินอยู่
เอ้าก็มันอร่อย
อยากได้ไม่น้อยญาติบอก
แล้วก็ยิงมาก็หนาวเลย
อร่อยนะป้าหวานหวาน
เปิดยังไง
ฮะ
เอา
โอ้ยออกมา
เปิดยังไงเปิดอะไร
เอ้าลุงเสือมีอะไร
ฮะ
ก็เป็น เครื่องประดับ ของ
เดินมากินผลไม้ของนอกนี่
ยก
เป็นเครื่องประดับที่มีค่า
ยก
อันนี้
อย่างหนึ่ง
พยาแล้วเนี่ย
นะครับทางคุณแม่รามินหยงให้มานะฮะ
ขโมยผลไม้
อันนี้เป็นของป้าครับผมก็จะมีสร้อยกับกำไล
ฮะอ๋ออยู่ของป้า
ของคนนี้เอาที่หลังแล้วคนนี้เอาที่หลังสุดเลย
เครื่องฝากเครื่องนี้ของป้า โอ้ มีพระด้วย
เห็นบอกว่าเป็นพญานาคนะฮะ
อ๋อเป็นพญานาคเฮ้ยเหมือนปู่เลยอ่ะ
จริงเหรอ เหมือนไหมหรือว่า
เหรียญปู่
อ๋อเหรอ
ใช่เหรียญปู่เนี่ยป้าจำได้เพราะว่าเราทำครั้งหนึ่งไงเนี่ยก็ใส่กรอบให้เรียบร้อยแล้วสวยงามเลยเหรียญปู่ปริ
แล้วก็สร้อย
จิตนาคราช
เพื่อนเพราะสร้อยตัวเนี้ยเป็นของแบบที่หายาก
อันนี้อะไรนี่ละมุดเหรอ
ใส่ก่อนดีกว่า
ครับ
โอ้กีวี เฮ้ยเป็นยังกินยังไงวะกีวีเนี่ยวะ
ก็ได้กินได้ไปทาน
นี่
เอาไปทาเกลือ
สร้อยปู่แม่ เหรียญที่แม่เพิ่น
เอา
ไอ้
มันไปไหน
บูชาไป
ครับ
พาพี่
แล้วก็ไปใส่กรอบสวยงามเลย
แล้วก็พร้อมสร้อย
ที่บอกกระเจียวเลยไหม นั่นเอ๋หมูมือน่ะเออ
ฮะ
อีกอันหนึงนะ
รีบรีบรีบสวมก่อน
เราได้ดื้อมาอยู่เมื่อกี้นี่
รีบสวมไว้ก่อน
แล้วก็กำไร
กำไรมีสองอัน
สองอัน
ทำไมเราต้องใส่ก่อน
ลุงลุงรีก่อนลุ
ลุงบังกล้อง เรื่องหรือเปล่า ลุงใส่ได้เหรอเนี่ย
แกบอกว่าต้องใส่ใส่แล้วมันจะ เงา มันจะสวยขึ้นทุกวันทุกวัน
เอาเหรอต้องใส่
ต้องใส่
ถ้าป้าใส่ถอนยากไม่ได้แล้วป้าไม่ได้ถอนเท่าไหร่เขาประดาถอนหมดแล้ว เขามีสองอันเราใส่สองข้างเลยค่ะ
กีวีมันกินยังไงกีวี
นี่ค่ะ
ไปหยอกน้ำดำให้หน่อยคัดไปเรื่อยมันยังเงาเงาจ้ะ
อันนี้ของลุงเนี่ยเขาบอกว่า ลุงเคยกินแล้วเขาเคยส่งมาให้แล้วหรือว่ายังไงไม่รู้
ไม่เคยส่งในลูกกินหมดอ่ะ
อ้าว
ต้องเหมือนขนม
เหรอ
ไม่มันเป็นอาหารเสริม
สวยมากเลย
อันนี้รู้สึกว่าลุงเคยให้เสือกินซองหนึ่งนะเนี่ย
ใส่กรอบสวยมากเลย
ใช่ไหมลุง
ใกล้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 
เป็นรสชาติที่
อันเนี้ย
ปู่
ลุงเคยให้เสือกินซองหนึ่งถูกไหม
โอเคชัดชัด
นี่แหละเพื่อนบอกว่า
ไม่ ป้าแล้วมันชัดมาก
เป็น
ชุมแค่เหรียญ
ของที่แบบเหมาะกับลุงมากเพื่อสุขภาพ
นี่สวยมากนี่แล้วหน้า
หรือใครเคยให้เสือกินซองหนึ่งตอนนั้นน่ะ
นี่หลัง
เอาไปฟื้อเหรอ
ไม่ใช่ มันเป็นแบบ
อ๋อไอเนี้ย
ชงดื่มใช่ไหม
ใช่อันนี้เป็นล้างสารพิษ
ครับเออนั่นแหละนั่นแหละ แล้วก็มีขนมเนี่ยอันนี้ขนมมาจากฮ่องกงเลยเนี่ย
วันนั้น FC ให้มา3 ซอง ไปชิดซองหนึ่งแต่คงไม่กินมั้ง
เททิ้งเหรอ
มันจะได้มองจับ
ไม่โอ้ไม่เททิ้งใช่ไหม
อันนี้เพื่อนก็บอกว่าเป็นขนมที่อร่อยที่สุด ในย่านนั้นที่แก
ในสามโลก
ในสามโลกในสามโลก
ด้านนั้นถ้าสามโลกเราคงจะได้
มันต้อง
อันนี้ก็คือแล้วแต่ลุงจะแบ่ง แล้วแต่ลุงจะแบ่งยังไง
โอ้แล้วลุงจะแบ่ง
ระวังระวัง
อยากกินแล้วตอนนี้โอ้โหอ่อนใหญ่เลย
โอ้
แล้วแต่ลุงจะแบ่ง
อันนี้แล้วแต่ลุงจะแบ่งก็คือว่า
มีน้อย
จะแบ่ง
ตก
กินกันยังไง
ตกนะตกนะ
อันนี้คือ
เอาอะไรหนูจะเอาอะไร
หิ้วมาจากฮ่องกงเลย
หนูอยากได้ช็อกโกแลต
มันไม่ใช่ช็อกโกแลต อันเนี้ยบั้งไฟ
ไม่ใช่
เคยดูว่าในหนังไอ้15ค่ำเดือน11นี่
บั้งไฟพญานาค
เออ
ที่จะปล่อยลง
เอาไปปล่อยลงน้ำเนี่ยก้อนอย่างนี้เนี่ยปล่อยปุ้มไปน่ะ
ปุ้มขึ้นมา
มันก็ปุ้งบังไฟพญานาค
ไอ้อะไรนะบ้านของคุณแม่เนี่ยอยู่ห่างจากใจกลางฮ่องกงละ1 ชั่วโมง เสือนั่งรถบัสไปสุดสายเลย แกก็บอกว่านั่งไปสุดสายเลยนะ เดี๋ยวไปรออยู่ตรงสะพานลอย นั่งไปจนสุดสายแล้วก็มองขึ้นไปอ๋อนั่นไงอยู่ตรงนู้นบนสะพานลอยก็วิ่งไปเจอกัน
ลุงทำไมทำหน้า
ไม่กลัวลงเหรอเสือ
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
ก็ ไปตามที่แกบอก
เหรอ
ครับนั่งรถ
อันนี้อะไรครับ
สุดสาย
แอปเปิลสีทอง
อันนี้
แจกอีกแล้ว กินคนละกระบิ่ง
อิ่มแล้วลุง
กินคนละกีบ
อ่ะของมินน้อยของมินน้อย
ดูคนรอกินนะไม่ให้กินนะ
ลุงอยากกินของนอก
เออคนรอกินอยู่แล้วมองข้ามขอบคุณค่ะ
ลุงอยากกินของ
ไม่สนใจขนมเลยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กล่องคุ้น
ขนมยังไม่สนใจเลยเอ้าไอ้ไม่ได้ทำอะไรเลย อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ฮะ
เอา
ไม่อะไรอ่ะ
อันนี้เดินเก่งนะอ้าวไหนลุงทำไมทำหน้าอย่างนั้นอ่ะที่จริงมันไม่ใช่หน้าแบบ
เอาเสือยัง
เขาบอกว่าเปรี้ยวเปรี้ยวเขาบอก
ลุงเสือหรือยังเนี่ย
คุยจะได้คุยจะได้โอ้มากิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะลืมขอบคุณค่าแล้วนะเนี่ย
โอ้
หันไปทางนู้นหันไปทางนู้นก่อนดูดิจะใส่ได้พอดีหรือเปล่า
มีกระเป๋าด้วย
ไหนไหนดูดิ
ไม่สนใจเลย
ลุงไม่รู้ว่าใส่ได้หรือเปล่าเนี่ยไหนดูสิ
ได้พอดีเลย
เฮ้ยได้พอดีเลย
อันนี้เขาเรียกชุดอะไร
เขาเรียกชุด
กินหรือยังเขา
ชุดกี่เผา
ชุดกี่เผา
ลูกเขินแล้วเม้มไปเลย
ชุดกี่เผาสี
ไปไม่เป็นเลยทีนี้
ว้า
โอ้สวย
อุ้ย
หอม
ต้นนี้หอมเนาะ
หนูตั้งลำอย่างนี้นะลูก
อะไรวะเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่าลุงเสือยัง
อ้าว
ขอบคุณค่าที่สวย
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ว่ายเหมือนใคร
ว่าเหมือนลุงเลยนะตอนนี้เนี่ย
ว่าอย่างนี้บอก
ลุงสอนลูกสอนหลานให้ว่าเป็นอย่างนั้นอ่ะท่วมหัวเลย
ขอบคุณค่ะก่อนลูก
โอ้ไม่สนใจแล้วค่ะเนี่ย
ก็นะตลอด 5 วันที่ไปฮ่องกงก็ขอขอบคุณนะอาอีอัมพรแซ่ทึงนะคุณแม่ราเมนแล้วก็เพื่อนที่อยู่ที่ฮ่องกงนะให้การ
อันนี้แกะได้
ช่วยเหลือดูแลแล้วก็พาไปทานข้าวอร่อย
เพื่อนสวยมากเลยอะ
ได้เลยครับลุง
เพื่อนสวยมากเลย
ขอบคุณมากๆผู้ใหญ่ใจดีทั้งสามท่านครับ
นี่สวย
ไม่เพื่อนเขาสวย
จะเดินรอบเลยจะแบ่งให้ทุกคน
สวยมาก
จะแบ่งให้ทุกคนเลย
เดี๋ยวมันมีสองสีแล้วทดสอบสีไหนก่อน
อันนี้ให้ไปเจอของนอกครับ
กำลังรออยู่ เมื่อไหร่จะอะไรนะ
เมื่อไหร่จะมาเนาะ
เมื่อไหร่จะมาเนาะ
หัวดูคลิปอยู่นะ
เดี๋ยวได้กลับบ้านเดี๋ยวได้กลับบ้าน
นี่ด้วย
เปรี้ยวนี่หวาน
อยากเจอของนอก
อันนี้ก็ไม่ห่วงอันนี้เนี่ยตัวคนเดียว
ไม่เป็นไรอันนั้นอันนี้ดิเนี่ยจะเดินเรียกตัวกลับบ้านด่วน
เดี๋ยวได้กลับไปเลี้ยงวัวเนี่ย
เดี๋ยวก็จะขายวัวแล้วป้า
ขายวัวแล้วอาจจะขายวัวก็จะขายแล้ว
อันนี้อะไรอ่ะ
แพงเหรอ
ขายเป็นหัว
แล้วทำไมเขาขายแพง
ขายเป็นหัว ไม่ได้ขายเป็นโล
อันนี้อะไรอ่ะ
มันหนึบมันหนึบ
มันหนึบ
มันหนึบ
อร่อย
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
นี่เขาอบจนแห้งเชื่อมมัน
แจกแล้วแจกแล้ว
แจกแล้ว
ไม่รู้
เราได้กินแล้วแถวนี้
แจกอีกแล้ว
ขอบคุณครับโอ้
มันหนึบ
ยังไม่เคยกิน
พี่กินหนึบไหม
เหมือนอะไรวะมันเชื่อมหรือเปล่า มันเชื่อมหรือเปล่า
ใครรับได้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 
กลัวมันหลุด มันหนึบ
อร่อยจริงนะ
แกกินไม่ได้
มันเจป่ะ มันเป็นเจป่ะ
เจ
เจลุง
เจมันเป็นมัน
มันใส่น้ำผึ้งนะเนี่ยใส่น้ำผึ้ง
ก็ให้กินไง
เชื่อมน้ำผึ้ง
งั้นพระเจ้าเอากลับ
กินไม่ได้
จะแบ่งให้ลูกกินด้วย
อ้าวก็แบ่งไปสิ อ้าวของนอก
โอ้ ของนอกนะคะ ขอบคุณค่ะโอ้โห หนึบจริง ๆนะคะ เอ้าฟันจะไม่หลุดออกมาเหรอคะมันหนึบอะ
ถ้าไม่แก่พระเจ้าก็ไม่กินไง
แกะแล้วต้องกินให้หมดนะ
กิน
กล้องเขาจะจับเอาไว้อยู่
อืม
แกะต้องกินให้หมดทุกคน
เหลือใครไม่กิน